วันนี้เราจะมาแนะนำวิชาเลือกในโรงเรียนอำนวยศิลป์นะครับ เป็น After School นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย หุ่นยนต์ เลโก้หุ่นยนต์ อันนี้ทำอาหารน่ากินมากเลย
อร่อยป่ะ
ทำอาหารนะครับ นี่ แล้วก็มีเทควันโด เทควันโด แล้วก็เป็นดนตรีดนตรี เป็นเลโก้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นเล่นอย่างเดียว เพิ่มความมั่นใจ self อะไรสักอย่าง นี่ แล้วก็มีอะไรอ่ะ อันนี้เป็นเพิ่มความสูงนะครับ ให้เด็กออกกำลังกายเพิ่มความสูงของตัวเอง เหมือนกับเป็นจับยืดแล้วก็ให้ตัวยืดอ่ะ ให้ลูกสูงอ่ะพูดง่ายๆ อันนี้ดนตรีไทย ดนตรีไทย แล้วก็เป็นอันนี้เป็นอะไรวะ เล่นเกมสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือ อ๋อ food art เนาะ
Food art มี architect แฟชั่นแล้วก็ create
อ๋อ โอเคครับ แล้วก็อันนี้เป็น robot นะ robot นี่ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ งานปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ใหญ่มาก เยอะมากเลยวิชาเลือก เลือกถูกไหมล่ะ เลือกได้แค่5วิชา
สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นชมรมโขนนะคะ
อ๋อโขนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วก็อันนี้เล่นที่ว่าทำเร็วๆ ที่ทำเร็วๆป่ะครับอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวให้น้องทำให้ดู
อ๋อ
เป็นน้องทีมชาติ
ขอบคุณมากครับ ทีมชาติเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
กดดันแล้ว
<laughs> โอ้เร็วมาก ฝึกนานไหมครับเนี่ย
ผมเล่นมา4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีใช่ไหมครับ โอ้สุดยอด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ฟันดาบ ฟันดาบ อุ้ยมีฟันดาบด้วย น่าสนใจ
นี่คงเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้เป็น
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น Minecraft ค่ะคุณพ่อ จะเป็นเกม Minecraft ที่จะเล่นเป็นด่านเป็นด่าน แล้วก็จะมีให้น้องได้แข่งขันด้วยค่ะ
อ๋อ Minecraft คุณ
น้องเล่น Minecraft ไหมคะ
ยังเล็กอยู่เลยครับ Reception
ยังเล็กอยู่ใช่ไหมอ๋อ reception โอเคค่ะ
และอันนี้อะไรครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
Oh, perfect. You can come to a camp, a holiday camp. So we have one running in the next few weeks at Amnuay Singh School.
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค
We have a mix of STEM and sports, so they do some computer-based stuff, some classroom-based learning, hands-on learning, as well as some sport.
Good morning, everyone, and thank you for your attendance today.
อ๋อ โอ เค thank you already เดี๋ยว
We are just going to delay
สวัสดีค่ะ
อันนี้
the
โยคะค่ะ
อะไรครับ
presentation for 15 more minutes till 9:30.
อันนี้โยคะใช่ไหม อ๋อ เรียน อยู่เรียนอยู่
So please do take this time to speak to all the providers, and at 9:30
ลูกเรียนอยู่ ใช่ ชาแนล
ของที่เป็น after school ของ
ใช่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 
น้องอยู่ชั้นอะไรคะ
reception ครับ
โอเค reception
เดี๋ยวคุณแม่เขาเอาไปเยอะแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปอีก <laughs> ครับครับขอบคุณครับ มีหมากรุกด้วยโอ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์
We're gonna make the lesson plan.
โอ้โห
Whatever they're gonna learn, everything. These are the things going to be learned.
มีหุ่นยนต์ด้วย
Everything chop chop.
อันนี้คืออะไร อ๋อ dance dance แล้วก็ศิลปะ โอ้โห เยอะมาก โอ้ยโทษโทษครับ โทษครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
กอล์ฟครับ
อ๋อ ตีกอล์ฟใช่ไหม มีกอล์ฟด้วยเหรอ
มีด้วย
ขอบคุณครับ โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ Windows 10
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้คือเลโก้ครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเปิดวิดีโอ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดวิดีโอเลโก้จะเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กครับ เด็กเล็ก reception ไป KG
อ๋อ ลูกเรียนอยู่ อันนี้เรียนอยู่
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ครับครับ
หลังส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมจะจัดเลโก้
เออพอดีเลยไม่รู้ว่าลูกเรียนอะไรเนาะอืมอืม
technician คือเมื่อเขาเรียนตรงนี้ได้เนี่ยเขาจะไปต่อ robotic ได้
อ๋อ
นะผม
ไปต่อ robot ได้ใช่ไหมอันนี้มันจุดเริ่มต้น
ใช่ จุดเริ่มต้นเลยครับ เพราะหนึ่งเลยเขาต้องรู้ว่าการขยับเขยื้อนเนี่ยขยับยังไงเขาเห็นโครงสร้างอย่างเงี้ยเอาแล้วทำไมเราหมุนแล้วมันขยับได้
อ๋อ
มันเป็นเพราะอะไร
โอเคโอเค
นะครับแล้วส่วนไหนที่มันขยับได้นะเขาจะต้องรู้ตรงนี้ก่อน อันดับที่ 2 ก็คือ แล้วเวลาสมมุติถ้าเราหมุนตรงนี้ เราอยากให้จุดเนี้ยหมุนเราทำยังไงล่ะ
อ๋อ
เห็นไหมครับ นี่คือการใช้เฟืองเนี่ยการเลือกใช้อุปกรณ์ดังนั้นเขาจะต้องรู้จักละนี่คืออะไร แล้ววัตถุประสงค์คืออะไร
โอเค
หลังจากนั้นจะไม่มีการหมุนด้วยมือแล้ว
อ่า
จะเป็นมอเตอร์แทนนี่
อ๋อ
มีมอเตอร์แล้ว
ในเลโก้เลยใช่ไหมอืม
ในเลโก้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาเรียนรู้ว่าหมุนด้วยมือมันเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าเราหมุนด้วยเครื่องล่ะ เราจะเอาตัวเครื่องนี้ไปแทนที่ตรงไหน
อ๋อ
มันจะเป็นระดับไปครับ
โอเค
นี่คือเลโก้เลย จะเป็น system เลย เมื่อเขาเรียนรู้ตรงนี้ปุ๊บเขาจะ
ก็ไปตรงนู้นต่อ ตรงหุ่นยนต์ต่อตรงนู้น
ต่อได้เลย
โอเคครับ
สบายมาก
เขาคือ
robotic นอกจากมี motor controller แล้ว
อ่า
ซอฟต์แวร์
โอเค
อ่า
ก็มี coding มีอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ
แล้วมันก็เลยจะต้องต่อเนื่องกันไปเนี่ยถ้าเรียนเป็นระบบนี้
อันนี้ Minecraft เกมนะครับ สอนเล่น Minecraft อ่ะ โอ้ยตอนเด็กทำไมป๊าไม่มีอย่างนี้บ้าง อันนี้คืออะไรอะครับ
So we have 12 activities.
อ๋อ sorry.
Huh? Yeah. So we have 12 different activities.
Okay.
You can choose which one you like. So we have very diverse, so lots of technology, we have some sports, some skills, and some medical science.
อ๋ออ๋อโอเค
So we have Dr. Junior Rubik's Cube, the arts over there, and over here the technology, and the new activity this term will be the VR.
Okay. โอเค thank you.
พระเจ้าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> หมากรุกหมากรุก หมากรุกใช่ไหมครับ ว่าโอ้โห มีโกะด้วย มีโกะมีหมากรุกด้วยดูสิ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอะครับ
Math Science ค่ะ
อ๋อ วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
น้องอยู่
reception ครับ
เรียนไหมคะเมื่อเทอมที่ผ่านมา
อ๋อ ไม่ได้เรียนครับ
อ๋อ นี่ค่ะ เราดูโปรแกรมก่อนได้ข้างหลังเป็นเรื่องของจะอยู่ฝั่ง
ตอนแรกให้เรียนอยู่พอดีเต็มไปแล้ว แม่เขาไปลงอะไรเต็มไปหมดเลย ขอบคุณมากครับ มี crossword ด้วย
6 คะแนน อันนี้เราก็จะได้6คะแนน
แต่งหน้าด้วยเหรอ มีแต่งหน้าด้วย เรียนแต่งหน้า
เลือกลงทุนอะไรสักอย่างอะค่ะ แล้วก็มา
อันนี้เลโก้ใช่ไหม
นี่ไงใช่ไหมเนี่ย เมื่อวานใครบอกว่าเล่นกับชาแนล ใช่เปล่าใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่พีทไหม ใช่คนนี้ใช่พีทไหม
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะอย่างค่ะเดี๋ยวคุณแม่สวัสดีคุณแม่พีทหรือยังคะ
เพิ่งรู้ว่าภาษาจีนเป็นวิชาบังคับด้วยนะครับ
ชาแนลมีพี่น้อง
เป็นวิชาบังคับก็คือจะลง after school เพิ่มก็ได้ หรือว่า จะไม่ลงก็ต้องได้เรียนบังคับได้เรียนอยู่ดี
แล้วก็ Makeup Artist แล้วก็ Mini CEO ครับที่แบบว่ามันจะเป็นนอกเหนือเกี่ยวกับการเรียนวิชาในห้องเรียนแล้ว
Mini CEO นี่อะไร เรียนเป็นผู้บริหารเหรอ marketing อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยน่าสนใจ
ไม่คือมัน น่าสนใจจริงครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก็คือ Mini CEO อ่ะเหมือนกับว่าเราจะสอนให้แบบน้องได้แบบรู้จักธุรกิจเบื้องต้นอย่างนี้แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนั้นเหรอ
ก็คือสมมติว่าแบบคือเด็กมันก็มีความคิดสร้างสรรค์เนาะคุณพ่อเขาก็แบบคือเราจะเอาแบบความคิดเขาอ่ะให้ออกมาเป็นธุรกิจเหมือนกับสมมติว่าเราเรียน8คนอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะให้น้องอะคิดธุรกิจมา8อย่างแล้วทีนี้เราก็จะมาโหวตกันถ้าสมมุติว่าเราจะออกมาเป็นทั้งหมด2ทีมครับก็คือทีมละ4คน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าสองอันดับไหนมีคนเลือกมากสุดเราก็จะให้เป็นธุรกิจอันนั้นแล้วก็ให้แบบน้องที่ไม่เลือกแบบเข้าทีมแล้วก็แบบช่วยกันทำธุรกิจหนึ่งออกมาแต่ว่าก็จะมีผมที่เป็น
อ๋อเหรอครับ
teacher แบบ support อยู่อะไรอย่างนี้
โอ้ แล้วอันนี้คืออะไรแต่งหน้าครับ
ใช่ครับอัน
มันเหมือน
แล้ว
นี้คือ makeup art
role play ป่ะ
อ๋อ
มันเหมือน role play ป่ะ
ไม่รู้
เหมือนบทบาทสมมุติอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อันไหนอะไรครับ
จริงจังเลย อันเนี้ยจริงจัง
อ๋อ VR เหรอครับจริงจังครับจริงจัง
จริงจังเลยใช่ไหม
ไม่ใช่สมมุติแล้วจริงจัง
แต่คือแบบว่าเราก็ไม่ได้สอนยากครับแต่ว่าอันเนี้ยสนุกคือเด็กมันชอบอย่างนี้
ป้าชนะ